โยโยโย สวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้ก็ติดตามหรือยังและเหมือนเดิม คอมเมนต์คุยกันได้นะครับ ก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมกลุ่มลูกหนังได้ที่ เอ็ม วี พี สามสิบสาม ครับ เอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์นะครับ คลิปแรก สาม คู่ลาลิกาสเปนทั้งหมดเลยนะครับ ไปที่เวลาเที่ยงคืนครับ เกตาเฟ่จะเปิดบ้านเจออาลาเบส เกตาเฟ่เนี่ยจะเล่นในบ้านเป็นเกมที่ สอง ในฤดูกาลนี้ครับ ก่อนหน้านี้ไปเยือนมารัวๆครับก็ตัวหลักๆ มาโรรัมมารี มาริโอ มาติน ข้างหน้าบอค่ามายอราวนะครับ เจอกับอาราเบสมีเจ็ดแต้ม เกมล่าสุดแพ้คาบ้านกับเซบีย่ามา หนึ่งต่อสอง นะครับ จอห์นกุยดิรี คาเลส อาเลนา ลูคัส โบเย่ เป็น สาม แนวรุก เจอกันฤดูกาลที่แล้วเกตาเฟ่ชนะไปกลับในบ้าน สองศูนย์ เกมเยือน หนึ่งศูนย์ คู่นี้ตามหน้าเสือ เขามองเกตาเฟ่เหลื่อมนิดๆ เกตาเฟ่จุดแข็งคือเกมในบ้านนะครับ พี่ยังชอบไปที่เกตาเฟ่ครับ ฤดูกาลนี้เล่นในบ้านมาหนึ่งนัดก็ชนะด้วยครับเกตาเฟ่จะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูเชียร์เกตาเฟ่นะครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับ อันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สองแถมหนึ่ง ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
คู่ต่อมาเวลาตีสองครึ่งแล้วโซเซียดัดจะเปิดบ้านเจอมายอร์ก้าทั้งสองทีมมีสองแต้มจากการเสมอสองแพ้สามเหมือนกันยังไม่ชนะใครทั้งสองทีมนะครับโซเซียดัดเกมล่าสุดบุกแพ้เบติสมาหนึ่งต่อสามครับบราอิสเมนเดสปาโบมาตินทาเคฟุสะคูโบะมิเกลโอยาซาบาวเป็นตัวหลักในขณะที่มายอร์ก้าเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับแอตมาดริดมาหนึ่งต่อหนึ่งนะครับทั้งที่ได้เปรียบตัวผู้เล่นด้วยครับซามูคอสตาซากิดาเดทาคุมะอาซาโนะเวดัตมูริกี้นัดที่แล้วยิงประตูตีเสมอนะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วมายอร์ก้าชนะไปกลับในบ้าน หนึ่งศูนย์ เกมเยือน สองศูนย์ ก่อนเกมโซเซดัดเป็นต่อแต่แฟมฟอร์มของโซเซดัดฤดูกาลนี้หลุดจริงๆนะครับแพ้มาสามนัดติดต่อกันทุกรายการพี่เอียดมองว่ามีโอกาสออกเสมอครับซื้อสองมุมวัดใจมายอร์ก้าจะบุกมามีแต้มไม่แพ้เป็นอย่างน้อยปิดท้ายคู่หนึ่งเวลาเดียวกันนะครับทีมตราหมีแอตเลติโกมาดริดจะเปิดบ้านเจอกับราโยบาเยกาโนแอตมาดริดมีหกแต้มจากการชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งเกมล่าสุดบุกเสมอมายอร์ก้ามา หนึ่งหนึ่ง นะครับเดียโก้ซิโมเน่หมดสิทธิ์ใช้งานอเลสซานเดอร์โซลอตที่ติดโทษแบนไปโดนใบแดงจากเกมล่าสุดตัวหลักๆก็โกเก้ปาโบวาริออสคอนเนอร์กาลาเกอร์นัดที่เราลงสำรองและยิงประตูได้นะครับข้างหน้าก็มีฮูเลียนอาวาเลสองตวนกริสมันจาโคโมรัสปาโดรีตัวใหม่เป็นตัวเลือกในขณะที่ราโยบาเยกาโนมีห้าแต้มจากการชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับเซลตาบิโกมา หนึ่งหนึ่ง นะครับตัวหลักก็คอเก้เดอฟรูตอสอาบโรกาเซียอีซี่ปาลาซอนเซคิโอคาเมโยนะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ยแอตมาดริดเปิดบ้านถล่ม สามศูนย์ บ้านราโยจบ หนึ่งหนึ่ง คู่นี้ก่อนเกมแอตเลติโกมาดริดเป็นต่อพอสมควรครับเอาง่ายๆว่าฤดูกาลนี้แอตมาดริดเล่นมาห้านัดชนะแค่เกมเดียวหนักไปทางเสมอส่วนราโยนี่เล่นมาห้านัดเสมอทั้งห้าเกมนะครับโอ้ไม่ออกผลชนะหรือแพ้เลยครับแต่พี่เจดูแล้วเกมแบบนี้แอตมาดริดน่าจะมาครับเล่นในบ้านน่าจะเน้นสุดๆนะครับจะเปิดบ้านเบียดได้อย่างน้อยหนึ่งประตูลุ้นประตูที่สองครับสรุปสามคู่นะครับชอบไปที่เกตาเฟ่มายอร์กาและแอตเลติโกมาดริดขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย